มันมาปล่อยแล้วมันก็ตายอยู่ดี ใช่ มันไม่ได้แบบสามารถอยู่ได้ในป่าชายเลนโดยทั่วไปเพราะว่าอย่างเงี้ยพวกนี้มันเป็นปูเลี้ยงอะค่ะ มันมาปล่อยแล้วมันก็ตายอยู่ดี
เนี่ยแหละค่ะเป็นคลิปที่เจ้าของคลิปเขานำมาโพสต์นะคะบอกว่าตั้งใจซื้อปูมาปล่อยโดยออกเดินทางแล้วก็ตั้งพิกัดที่ศูนย์ศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่2สมุทรสาครแต่ปรากฏว่ามาผิดที่ค่ะไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า ปล่อยไม่ได้นะคะปูเพราะว่าปูที่ซื้อมาเนี่ยเป็นปูเลี้ยงปล่อยยังไงก็ตายอยู่ดีอันนี้คือหนึ่งเหตุผลที่เจ้าหน้าที่อธิบายแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่เจ้าหน้าที่บอกก็คือจุดที่เขาเดินทางไปเนี่ยมันเป็นดินแห้งปูไม่สามารถเอาตัวรอดได้เจ้าหน้าที่ก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้ห้ามปล่อยปูแต่ว่าแนะนำให้ตรวจสอบเวลาสถานที่เพราะว่าตามปกติแล้วบริเวณป่าชายเลนจะมีน้ำขึ้นน้ำลงหากปล่อยปูไปโดยไม่ศึกษาก็จะเสียทั้งเงินแล้วก็เสียเวลา